สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันเบิดทุกคู่ทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้จะมาลงแนวทาง ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 เดือน 9 2064 เนาะ ก่อนจะไปเอาแนวทางพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่า เลขใหม่ๆเนาะที่ข่อยได้เห็นลงก่อนหรือว่าลงมือลงก่อนมือมันออกเนาะว่าจากมือออกก่อนจากมือเนาะจะได้ฮู้เนาะว่ามีเลขตัวใดแน่เนาะก็เข้ามาเบิ่งเป็นแนวทางได้เนาะ ก่อนจะไปเอาแนวทางวันที่ 6 เดือน 9 เนาะเราจะพาไปสรุป หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2 เดือน 9 ว่าเข้าไหมหรือไม่เข้าไปพร้อมหรือยังพี่น้องพร้อมแล้วไปกันเลยจ้ะ เราจะมาสรุปลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 2 เดือน 9 2064 เนาะมาสรุปกันเลยพี่น้องเฮา วันที่ 2 เดือน 9 เด่น 2 กับ 1 เรียงให้ไป 3 4 6 7 เนาะ จับใส่ยังไงนี่ 2 1 2 3 2 4 2 5 2 2 5 ไม่มีเนาะ2 1 2 3 2 4 2 6 2 7 1 3 1 4 1 6 1 7 เนาะ ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นมันไม่สวยพี่น้องสามารถเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยเนาะมี 3 4 3 6 3 7 4 6 4 7 6 7 แล้วแต่พี่น้องเลยเนาะ ทีนี้ ผมเจาะจับให้มี 5 ตัวมี 5 หางเนาะมี 3 7 4 3 2 7 19 กับ 12 ผมเน้นไปที่ 27 กับ 19 เนาะงวดประจำวันที่ 2 เดือน 9 นะผมเน้นไปเนาะผมเน้นผมชอบมาก แต่มันไม่ออกตัวที่ผมชอบเนาะมันออกอะไรครับเลข 3 ตัวอะไรเดี๋ยวเราสรุป 3 ตัวก่อนเนาะ3 ตัวให้ไปเน้นไปที่ 2027 เนาะแล้วก็ 047 ผมเน้นไปที่เลข 3 ตัวผมเน้นไปเนาะเลข 3 ตัวให้ไป 6 ตัวให้ไป 6 หางมี 1 2 3 4 5 6 เนาะอ่ะ ผลเลขออกเลขออกอะไรครับ เลขออก ลาวพัฒนาออก อะไรนะ ออก7 7 3 4 7 3 4เนาะ อ้าว7 3 4ออก7 3 4เด้อ7 3 4เนาะ7 3 4 2 ตัวล่างออก17แน่ เห็นบอจ้าเข่า3 ตัวเนาะพี่น้องบอกว่าเข่า3 ตัวตัวใดซี่ให้เบิ่งแน่เนาะ เข้าเลขเรียงพี่น้อง เข้าเลขเรียง ผมเจาะให้ก็มาตรงเนาะไปปิ้นกลับก็ได้2ตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ ผมเจาะให้43มันไปออก34เนาะ7เราก็มีเห็นบ่นี่ออก3ตัวเลยเลขมีแค่6ตัวเนาะ ถ้าใครสลับจับใส่ถูกก็ดีใจนำหรือว่าถ้าใครไปซื้อ43ที่ผมเจาะให้แล้วก็ไปปิ้นกลับด้วยเป็น34ก็จะได้เลยลาวพัฒนาเนาะ17เข้าล่างเนาะ เข้าล่าง17ถ้าซื้ออยู่ไทยจะมีล่างด้วยเนาะเขาจะขายทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ถ้าซื้ออยู่ลาวเนาะจะขายแต่บนอย่างเดียวจะได้แต่43หรือว่า743เลย3ตัวเนาะ743 2ตัวล่างออก17เนาะโอเคเนาะตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่2เดือน9เข้าเต็มๆทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวเด้อ2งวดแล้วเนาะเข้าติด3ตัวบน2ตัวล่าง2งวดแล้วเนาะถือว่าดีใจนำกับพ้นที่ถึกเนาะดีใจนำหลายๆเด้อปะไปเอาวันที่6เดือน9กันดีกว่าเนาะว่าสิมีตัวใดแน่ไปกันเลยพี่น้องเฮามาเอากันเลยเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่6เดือน9 2064เด่นไปที่8กับ7ทำเลขออกมา8กับ7เป็นตัวเด่นเนาะเรียงให้ไป9023เนาะ เรียงให้ไป9023เนาะจับใส่ยังไงนี่8 7 8 9 8 0 8 2 8 3 7 9 7 0 7 2 7 3ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นมันไม่สวยในสายตาพี่น้อง พี่น้องสามารถเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เลยมี 90 92 93 02 03 23แล้วแต่พี่น้องชอบเลยทีนี้ผมเจาะจับให้ 98 90 87 24ผมเน้นไปที่ 98 เน้นไปที่ 87ชอบสุดใจเนาะเลข3ตัวจะให้ไป798เลข3ตัวเนาะเน้นนี่เนาะวงเล็บเน้นวงเล็บเน้น กับ698เนาะมี6หางเด้อเลข3ตัวให้ไป6ตัวเนาะ มี696 798 606 7 676 698 686เนาะ เน้นไปที่วงเล็บนอนตัวเน้นอยู่ที่นี้ตัวเน้น ลาวพัฒนางวดประจำวันที่6เดือน9เลขที่ออกได้แก่หมายเลข798 798เนาะขอให้มาตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆบนคู่ทุกคนเด้อ เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้จะบอกว่าจังซี่พี่น้องเฮาจะบอกว่าผู้ใดที่มีน้ำใจหรือว่าอยากโอนน้ำใจมาให้เนาะผู้ใดที่ถือเลขเนาะ อยากซอยส่งเสริมซื้อเฟิร์สเนาะซื้อปากกาซื้อเฟิร์สซื้อปึ้มมา ซอยส่งเสริมมาให้เขียนเนาะให้เขียนให้พี่น้องเฮาเขียนเลขให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่แหละเนาะก็สามารถส่งมาทางบัญชีลาวได้เนาะลาวการค้าต่างประเทศแล้วก็ บัญชีไทยก็ได้เนาะสำหรับพี่น้องคนไทยที่สะดวกทางไทยก็ สามารถส่งเสริมมาได้เนาะพี่น้องเนาะถือว่า บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 6 เดือน 9 เนาะขอให้เฮงกับบ่ทุกคนก่อนจะนำเลขไปฟังคำเตือนก่อนครับผมคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะเข้ามา 3 ตัวบน 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง 2 งวดติดเนาะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเนาะก็พิจารณาดูขอให้นำเลขไปอย่างมีสติเนาะสบายดีจ้ะสบายดี